เมื่อพวกเราลงจากดอยแม่ปุนหลวงเนาะ มายังดอยม่อนแจ่ม ซึ่งก็มาถึงก็เรียกว่ามืดละนะหลังจากเอาสัมภาระเข้าที่พักเสร็จเรียบร้อยก็มานั่งกินหมูกระทะกันนะครับที่ โรงจัดเลี้ยง <laughs> เรียกโรงจัดเลี้ยงแล้วกัน พวกเราก็เนาะ อร่อยอร่อยกับหมูกระทะ กับบรรยากาศที่ กำลังเย็นสบายๆนะฮะอุณหภูมิประมาณสัก สิบหก สิบเจ็ด องศาประมาณนี้เนาะ ก็ เรียกว่า กินอิ่มแล้ว ก็กลับ ไปนอนพักผ่อนเอาแรงเพื่อจะลุยต่อในวันรุ่งขึ้นนะไปอีกสองดอยครับ อ่ะมา กินหมูกระทะกัน ตอนนี้อิ่มจนแบบไม่อยากจะเดินแล้วครับ เดินขึ้นเนินเขานี่ก็จะไม่ไหวแล้วครับ อากาศเริ่มเย็นนะ เย็นลงนิดหน่อยแล้ว ตอนนี้อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่วะสิบแปด สิบแปดหรือสิบหกองศาประมาณนี้ เขาเรียกวนิดาโฮมสเตย์ มันเป็นเนินขึ้นไปเนาะ ก็รู้สึกว่าจะ คือมันอิ่มมากอะ <laughs> ที่พัก มันก็ออกจะแคบๆ อ่าถึงละ วนิดาหนึ่ง และสอง อืม ถึงแล้วครับ
กี่องศานี่คุณณรงค์
ประมาณสิบหก จ้า
มากอดกันหน่อยมะ
ไอ้เบิ้ลนะนะ เกิดเดือนอะไร
เบิร์ดเหรอกันยา